Always choose the right place.
ผมมาเป็นแซนคิงครับ แซนคิงนี่โคตรเกลียดแอนตี้เมดแล้วยังจะเอามันไปเจอกันอีก โอ้ยเนาะ ไปอ่านรายละเอียดแล้วก็สมัครกันมาเยอะๆครับรายการนี้ผมพากด้วยเช่นกัน แล้วก็มาดูครับ drop ครับจากนั้นฝั่งตัวซูปนะครับไปดูไลฟ์สดที่ ซูปนะครับ
Okay, met with the killing.
Watch Party สุ่ม drop ทางด้านฝั่งตัวของ Steam Gift Card นะ เรื่อยๆครับ100นี่ครับบาทนะฮะเรื่อยๆหลากหลายรางวัลวันนี้
Dire with the scan. Radiant are scanning for enemies.
เป็นการ ping ที่น่ารำคาญมาก ถลำก็มาเอาเลเวลครับ ไหวไหมไม่ไหวครับผม และน่าจะไม่รอดด้วย เน้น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 ครับ First Blood XS แต่ถ้ามันจบ 3-0 ก็ชนแมนยูแมนซิตี้แข่งพอดี ในแมวไว้เอ็กโซวา คริสวอมเวฟไปบูชแวก คุกกี้ช่วยชาร์ปชูเตอร์ปากฟอร์จูเดนเพียวเฟมหยอดสหน่อยไหมอีพิกเตอร์ไม่ออกครับต้องฟอลสมิธเคลือบไปแล้วก็ teleport กลับไปเติมเลือดครับมานาวอยหนึ่งทีครับเซนันคาตามิ ยังไงต่อไม่รอดคาตามิอุตส่าห์มา save แซนคิงครับถือว่า save สวยแล้วครับแซนคิงรอดไปได้ครับเมียโร
Dire's bottom tower.
ตี tower แตกครับ 2-1 ครับตอนนี้ทางด้านฝั่ง Xtreme แล้วก็ BB Team ตัว carry มันก็เลยอารมณ์แบบ ยังฟาร์มป่าได้อยู่ประมาณนั้น เสียบแล้วก็ Bushwhack ครับ Sharpshooter ปิดไป damage มันแรงครับ damage 600อ่ะคุณ
And sometimes I do relish
ชาร์จ 3 วิ damage 600 ก็แรงดิ แล้ว cooldown เท่าไหร่ cooldown 45 วิไง Hoodwink ก็เลยเก่งจัด
Dire's top tower
แล้วตัว creep ก็อยู่ถาวร
Radiant's shape
creep ตอนนี้ type เป็นฮีโร่นะครับ ไอ้จะพ่วงอะไรเนี้ยละลายมั่วซั่วไม่ได้ครับ
Dire's top tower.
ด้านฝั่งเอ็กโซวาก็ร่วงมา เซฟจัดการเอ็กโซวาอีกแล้ว แต่บีบีเงินนำครับเล็กน้อยครับเป็นเทมพลาสตอมแบกไว้อยู่ สบายๆ Sharpshooter ปักแอนติเมตตายไปครับเจอขึงครับแซนคิงฮูดวิงนี่แก๊งกันแบบมันจัดจริงๆฮะ เอาสวัสดโซนมาเซฟส์ แต่ไม่เจอใครในป่าครับ บีบเกมมอเตอร์ไซค์แซนสตอมเปิดไว้คลิปสวอม มอร์ท่าหยอดครับ อันหนักจังหวะนี้ไอชาร์ดเรฟฟิชเชอร์ครับ Sharpshooter ปักไปก็ไม่ระคายผิวครับ เซฟก็ถอยไปนู่น มอต้าหยอดซ้ายขวา ริเชอร์ลง2โทเทมตีต่อคาโดมิล่วงครับ เปิดมาเอ็กโซจังหวะนี้ครับแซนคิงเสียบเข้าไปเจอเอ็กโคสแลมสวนสวนอันตีกันแรงจัดครับแต่เอ็กเอสก็ตายครับ แลกกับมีโร่แล้วก็ทางฝั่งตัวคาโดมิ เพียวแทงก็มาที่ XM มีการครับบิงหลบมาเพียวเพียวไขไปก่อนฮะ เซนิแทบลงมาที่เอ็กโซวาเอ็กโซวาเจอเอ็กคอนช็อตไปครับ บอลแล้วนี่เข้ามากวาดแล้วโอ้โหเซฟครอบสวยจัดแกเซฟเอาเรื่องจริง โอ้โหต้องชมพี่เซฟแล้วเมื่อกี้เอคอนครับไปแตะทั้งในเอ็กโซวาแล้วก็บูชแวกครอบดิสเซเบิลครับ ซินคิว
Dire's middle tower is under attack.
ได้มาเป็น7-5ครับเงินนำอยู่ 4K ครับ BB Team ครับ แล้วทำไมโปรไม่ชอบเซฟ ไม่รู้เหมือนกัน จิมมาครับ ริเชอร์ BKB วอลเทคหนึ่งไว้ใส่หนักครับที่นั่นเอ็กโซวา มอต้าหยอดไล่ๆครับเซฟจากการนั้นเอ็กโซวามาต่อครับฟอร์สมิธเคลื่อนไปแล้วก็สตันมาเอ็กโคสแลมครับ ยังไงดีละลายไปก่อนครับมีโร่ด้านของฝั่งเพียวครับได้ฟอร์สมิธเคลือบแล้วรอดไปได้ครับ แต่เสียนั่นมีโร่ครับแต่ XS จะรอดป่าบุชแบ็กเข้าไปแล้ว GPK บอลเลนนิ่งมาแตะหนึ่งทีใส่ XS แล้วก็ปั๊มย้ำลงต่อไม่ตายครับทางด้านนี้ก็ผลักสวนไปต่อทิมครับโอ้โหเพียวเอาจัดครับผมจากการ XM มาต่อหนึ่ง ล่อซื้อดึงกันแบบสุดๆครับ BB ได้มาเป็น9-6ครับตอนนี้เงินนำอยู่ 5K ซินคิวไม่ได้ล้างหน้าหรือ เปล่า
Radiant's bottom tower.
เพราะว่าซินคิวก็เล่นตามปกติแล้วแต่ BB มัน เล่นดีจัด
Radiant structures are fortified.
<coughs> กลางมีโร่ตายแล้วเข้าไปทำไมเขาน่ะโดนดักครับ จากเออร์เชเกอร์ครับแล้วก็เดดโพเฟต เดดโพเฟตนี่ใบนานมากเนี่ย ใบ ไป 5 วิ
Dire's top tower is under attack.
ใบเป็น AOE
Radiant's top tower.
ริเชอร์โทเทมมาลูดท่านเพียวมานาหมดกันเลยทีเดียวชาวชูเตอร์แปะไปแล้วโฉบมาต่ออาเมะตายหรือเปล่า เอ็กโคสแลมหยุดไว้ครับอาเมะยังไม่ได้จ่ายครับมาดาวอยครับรอจังหวะใกล้ๆครับแล้วก็สวนมานี้ฟินกิฟล็อกไว้ตายคู่ครับเสียจิตไปครับเพียวส่วน GBK ก็ไม่รอดครับ อีพิกสเตอร์เข้าช่วยว่าง้างนานไปครับมีโร่ง้างต่อ ง้างมาจากนี้อีพิกสเตอร์เสียบใครไม่โดนครับมีโร่ drop จัดเลยเกมนี้ drop สุดๆ drop เกินจะรับไหวแล้วก็ได้ฟอสมินมา โดน root ไปหนึ่งทีครับ แอนติเมนมาเฉือนครับเอา damage หนักๆแล้วเสียบออกไปแล้วก็ ตัวแตกก็ตัวไม่แตกครับมีโร่รอดไปได้ครับ มีวิญญาณของด้านฝั่งเดนโพเวตก็ไล่เกี่ยวไว้นิดนึงครับกด Glimmer ให้ Sandstorm ไว้หนึ่งทีครับเสียบออกไปต่อฟิชเชอร์มาอีกครั้งแอนติเมนตามครับไซนิกแท็บหนืดไว้อีกครั้งแล้วก็ตามด้วยมานาวอยฮะมีวอร์ดอยู่ตรงนี้ครับ วิเชอร์หนึ่งทีครับคุกกี้ครับ Electric Sword อีกหนึ่งไว้ส่วนเพียวจากการเอ็กโซวาครับ ซื้อเกิดมาเอ็กโซวาถอยออกมาครับมีโร่ใช้ BKB ไปแล้วแต่ยังไม่ได้จ่ายเนี่ยอีบิกสเตอร์ โลชานก็ยังไม่ตายครับใช้เอ็กโซกิซึมตรงนี้ เข้าโลชานเหลืออีกครึ่งหลอดครับ อีพิกเซเตอร์เข้ามาแบบนี้เต็มใบวอลเทครวบแล้วเอจิตอยู่ที่ใครครับมีโรสแนนเอจิตได้ครับเสียเอจิตไปทันที ถือว่าเป็นการ reset เลือดครับ ด้านเอ็กเซมกด BKB ไปอยู่แล้วดึงมาใส่มีโรได้ฟอลสวิตมากิ้งออกไปก่อนแล้วเสียบไปก่อน ฝ่ายที่เมย์ก็โดนรวบมาแบบนี้ครับใส่อากาเดมีแล้ว GPK ถอยออกเหมือนกันครับไม่มี damage ย้ำ Sharpshooter ดีดลงไปก็เซฟ
Dire's bottom tower.
จะได้เป็นเต็มมา10 instant โดดเข้ามาสับมีโร่ครับอ้าว แล้วก็ต่อด้วยคาโดเมีย ถ้าทางจะใช่ ใช่ ลงละครแห่งความฝัน จะไม่ละทิ้งทุกคน วอเทคมาครับ มอต้าหยอด ลงละครแห่งความฝันคนดู ออฟเซอร์วอร์เซนที่ครับเสียบเปิดมา ไปโดดเกี่ยว2ตัวทิ้งไว้ก่อนครับแล้วก็ย้ำนะครับ GPK G เอ็กโนวาเอ็กโนวาดูดเลือดเอ็กโนวาโดนอีพิกสเตอร์คนเดียวครับแล้วมานาวอยอาเพียวไม่มีคนโปรเทคชั่นครับตายครับเพียวแล้วก็คาตามิไม่รอดฮะคาตามิไม่มีโอกาสได้จ่ายนี่ครับตัวฟอสมิธด้วย GPK กิ้งเข้าโลชาและมานาบทครับ กิมเมอร์เคลือบให้ GPK ก่อนครับแล้วก็ถอย mission fail แล้วแบบนี้ทางด้านฝั่ง BB Team เป็น mission ของด้านทีม Xtreme Gaming แล้วครับ มี tie break ไหมมี tie break ด้วย ต่ออีก2ลูก มาดาวอยครับซัดมา ทางด้านโดอาเมสจากการเพียวครับเรียบร้อยโดน pick off เย้
如何呢？
อาเพียวโดน pick off
如何呢？
ไปโดนเออร์เชคเกอร์ครับกับด้านแอนติเมตเข้าทีเดียว
又能怎？又能怎？
stun ใหญ่หายเลยครับอาเพียว
如何呢？又能怎？
เรียบร้อยแล้ว
Dire's middle tower is under attack.
แต่ก่อนลิงเคนไม่กันด้วยกิมเนี่ยอันนี้ลิงเคนพอกันได้ ทิปสวอมเปิดครับ มอต้าไปครับใส่ด้านฝั่งเซฟน่าจะไม่รอดกระสุนสุดท้ายเข้ามาพอดีฮะ ซินคิว อีก3เลเวลเองเนี่ย จะเป็นปีศาจร้าย อ้วกนรก ดูแอนติเมตตีแบบเท่าไหร่ 0.27 สับแบบรัวจัด
I think Dire's
เฮมโดน nerf ก็น่าจะโดนลด stat
Dire's bottom tower is under attack.
ปรับราคา อาจจะแพงขึ้นแล้วก็ไปถูกลงเฮมโอเวอร์ลอดอย่างเงี้ย แล้วก็ยึดคีย์ไม่ให้ตังค์แล้วเงี้ย มาแล้ววอยซัดไปครับมอต้าหยอดลง สับรัวๆใส่ครับตัวแตกว่าเพียว ไม้แตกรีเฟเชอร์รอครับ XM เข้ามารวบใส่ X วา X วาตายครับตัวนี้แอนติเมตยังมีด้านฝั่งเอจิตอยู่ครับ ส่วนเดนเวิร์ดก็มีชีตทางด้านฝั่งไอตัวสแนปไฟมีชีตครับซินเคียว เอ็กโซอิซึมค้ำกันไปฟิชเชอร์ลงโทเทมลงต่อใส่ครับ เทมพลาเมกะคีฟแล้วครับตรงนี้เข้ามาไอโคสแลมครับปั๊มเต็มหน้ามานะวอยสเปซไปครับตายก็เพียวคาตาโอมิ เพียวซื้อเกิดได้ครับคาตาโอมิซื้อเกิดเหมือนกัน อีพิกสเตอร์ก็มาครับมีโร่ ครับได้ทางด้านฝั่ง GPK รวบตึง2ตัวครับซินคิว XM ร่วงฮะ กว่าจะได้เล่นครับด้านแอนติเมตก็ตีแถบทิ้งแล้วก็บิงวาร์ป ก็โดนฟอร์จูนเอ็นอยู่ดีครับก็เลยต้องถอยฮะ บอลเลนนิ่งมาล่าครับเจอบิงออก จากนั้นแอนติเมต หลอดเลเวลค่อยขยับ เฉือนมาครับฟอร์สมิธเคลื่อมได้ครับ แซนคิงเปิดมาเนี่ยต่อดีลิทง่ายเนี่ยแอนติเมต แต่ก็ต้อง set up ประมาณนี้ครับถึงจะเล่นแล้วก็เสียจิตไปถอยมาอาเมะ พาวเวอร์ไปหมดนะ ระเบิดครับผม BKB เปิดรวบด้านหลังครับ แอนติเมตก็มาเชียร์ครับติดสตันยาวสตอร์ซอถอยครับด้านนี้ก็โดนคัดไปครับเพียวไม่ได้เล่นอีกแล้วดาบทองตกครับ เจอเดดโพเพตล็อกไปกับทางด้านฝั่งไอตัวเออร์เชเกอร์ครับ ปั๊มรัวๆยาวๆครับเรียบร้อย ก็จบลงไปครับเกมแรกครับกว่าจะจบแม่ เล่นเอาซะเหนื่อยครับ
No one ever will understand. I wish you could see yourself just like I do. Maybe.
บุชแวกมาบอลไซฟ้าแล้วครับ แซมพียันลงต่อครับ GPK จากการ XM ฮะ ไปมิงลาโซมานี่ครับ ทางด้าน GPK ดูเลือดดูเลือดดูเลือดไม่ไหว มาไม่1-1ครับ บุชแวกไปแล้วถอยครับทางด้านเซฟส์ เกมย้อนมา โคโนสเปียเต็มใบครับแต่ว่ายืนไม่ไหวเดบลิกต้องช่วยกันรีบตี เหยียบหลับมาจากนี้เออร์สปิเตอร์สวนไปครับสไตล์สตอปทอนมาเกือบบูครับกระโดดหลบไปได้เพียว ตีเอ็กโนวาเอ็กโนวาจะเข้ามาโบ้หน้าด้านฝั่งคาโดมิ ด้านหลังนี้แยกย้ายเพียวตีติดไทม์ล็อกเรียบร้อยครับเอ็กโนวา แซมพีล่าครับ บูคองกมานตีนั่นซินคิวซินคิวมานาหมดนะ เดินไม่ออกครับซินคิวเจอดิฟิซอลเบด ชาร์ปชูเตอร์ผ่านกันไปครับแบทไรเดอร์ยังไงต่อ พยายามจะถอยมาครับ XS ออฟเลนแบทไรเดอร์โคโนสเฟียครับ โอ้ปิด damage ทันหรือเปล่าพี่ชาย โยกหลบทางด้านฝั่งสตอมไปครับแล้วก็ตีย้ำอีกสักทีเฟมิงลาโซ่ สวยล่าเพียวเรียบร้อยครับว่าแล้วเชียวมันจะพอหรือเปล่าเจอด้านฝั่ง XM ครับจีช่วยครับ ปิดแบทไรเดอร์ไม่ทันนะ โดต้าเบดเมลครับ มาแล้วครับเมลสตอม บริไซฟาดพายุพัดกลับมาใส่ XM XM ไม่รอดครับเดบลิกทำงานอยู่พื้นรอบๆก็ต้องถอยครับ เฟรมเบรกน็อกกลับมาแล้วไฟเออร์ไฟครับ ไม่รอดหรือเปล่า GBK อุตส่าห์หลบ stun damage ของอาร์เมครับ ปกตินะไม่มีอะไรแปลกๆไปเอาน้ำมา เอาชื่อขึ้นจอ ตอนสเตนก็บอกสับ3ทีหายครับ ไปแล้วหนึ่งครับนับหนึ่ง ไล่ไปเจอ support เลยครับในขณะที่บีบีแยกฟาร์มแล้วไง morning ครับสวัสดีครับ ก็แบบบ่าย 3เมื่อวานนะ เอาร้านซ้อนครับ Static Storm ย้ำต่อเอิร์ธสปิเตอร์มา เปิดวูคอมมาแซมพีลงอันนี้ ด้านฝั่งนี้ซินคิวครับซินคิวโดนนวดซินคิว เรียบร้อยครับมีโร่ครับ จัดการซินคิวอาร์เมสซัดนั้นเพียวคืนนะโอ้โหเพียวตายครับแบบนี้สวยแล้วเรียบร้อยครับมีโร่ครับ ไม่ได้โคโนแล้ว
Jax thinks Radiant's bottom tower is Look at Dire's
กริมหนึ่งทีครับ XS เรียบร้อยคาโนมิหนีไม่ได้เจออวลัน แล้วก็สเวนสตัน โคโนครับ เกาแบทไรเดอร์ ตายเองครับผม ใส่หัวเลยกู
Radiant are scanning for enemies.
แบทไรเดอร์มีเกาะเลือด 2004 damage มาจากฮูดวิงนะเมื่อกี้ แย่แล้ว สตอมเหยียบ ไม่โดนชาร์ปชูเตอร์หยุดไว้ครับเฟมิงลาโซล่าครับเซนทอร์ BKB และโคโนครับซัดครับช่วยกันปิดช่วยกันปิดเร็วที่สุด ปิด XM ได้ถอยครับ ภารกิจลมหนีเนี่ย โลชานมูฟล่างสตอมเหยียบมาเทรดครับเฟมิงลาโซ ตาติดซ้อมสวยครับจัดการแบทไรเดอร์ไม่มีบายครับ ต้อมเหยียบหลับไป จัดการในวินเวเกอร์มาก็สเตย์ครับมีโร่ มานาไม่มีสแตมพีครับ โคโนสวยครับตีใครเพียว เลือกดีๆเพียว เลือกดีๆเพียว เลือกดีๆเพียวงัดอาเมตายจนได้ครับ เพื่อนเชื่อตืบแล้วก็มางัดทางนั้น XM ต่อ XM มานาหมดไปแล้วโดนตีลูดมานาครับจากนั้นดิเบต สวยงามทีมไว้ ไม่รอดทีมไว้ครับทางด้านฝั่ง BB ทีมครับ comeback ดีดมาลิงเคนดิสสตันไปครับไม่ได้ใช้แล้วมั้งเนี่ยโคโน โอโอ เออสปิเตอร์มาครับรวบตึงใส่ต่อครับ GPK ล่วงครับแปลกแปลกแปลก BKB รีเฟเชอร์ไว้น้องเอา BKB อีกรอบ รีเฟเชอร์ไว้น้อง แน่นๆไปครับ แล้วก็ถอยมาไหม ด้านของฝั่งอาเมไปเคลียร์คีปก่อนครับไปเคลียร์ลงธงโลชาร์ดแบนเนอร์ เฮกเปิดมาหนึ่งทีไม่ให้กลับครับไซเดนมิโร่แล้วก็กระชากมาตีก็หาปุกแล้วตบตัวแตกไปเลยครับ
Radiant.
วามหนีกลับไปทางด้านฝั่งอาเพียว
And over here,
พี่เซฟก็ยังรอดนะพี่เซฟ
Dire's bottom tower is under attack.
ศิวการนะครับรถแห่ ทับไปดับเบิลเอส รถแห่เซฟมังกี้มังกี้เปิดบูคองครับโคโนสเปียข้อ2มาตีสเวนครับ รีเฟรชแล้วก็โคโนอีกรอบสิน้องชาย ว้าโคโนเต็มเวลาจริงครับทางด้านนี้ก็ตีแล้วต่อไทนี่ไทนี่ วินเวเกอร์ไปครับแล้วก็จะรอดไหมไม่รอดครับ ยังไงก็มีโคโนก็สบายครับ แบทเรเดอร์ไปครับสเวนไปแล้วก็ตามด้วยไทนี่ครับ สปีดเดินปั๊มหน้าบ้านแบบให้มันระเบิดรัวๆไทนี่พร้อมช็อตไปดีครับ ปอนเข้าไปเฮกกอนสเตนแล้วก็ทุบทางด้านเสียจิตเรียบร้อยครับ สูตรเดิมแล้วมาเนี่ยนึกว่าดูรีเพย์ วูคองบานข้อสเวนครับแล้วก็ทำการ ลากเฟสมิงลาโซ่ไป2ตัวแต่ไม่ตายหรือเปล่าฮะเหลือเมโรแล้วก็โคโนสเปียรีเฟสอีกรอบนึงครับเหล่าด้านฝั่งตัวของเนี่ย เอ็กเซมก็ตายไปตีแบลเลเดอร์ต่อครับแบลเลเดอร์ถอยครับ อาเมเข้ามาครับ ยังไงดีลิงเคนดิชช่วยไป BKB เปิดโคโนอีกทีครับ ใส่หนักที่ยิงด้านของฝั่งเอลเดอร์ท่านเอลเดอร์ท่านยังรอดครับ ไม่น่าจะยื้อต่อครับโดนทอสอีกแล้วครับ กระโดดลงล่างมาครับไปเจอนั่นฝั่งเลอแชก ดาโดของฝั่งเรือแฉกล่วงครับแล้วก็ตามต่อด้วยครับทางฝั่งอเพียวก็เจอครับสเวนก็มาซ้อนครับ ก็มาซัดไปครับ GPK ล่วงกัน double kill นั่นอาร์เมครับ ยังกันได้เหนียวอยู่นะ ทางฝั่งทีม Xtreme Gaming หอมๆใส่ไข่นะ
Dire are scanning friendlies.
ไข่แบบไม่สุกเงี้ย แบบสุกๆแบบนิดหน่อยเงี้ย ร้อนๆเนี่ย โคโนครับ กว้างแบบกว้างๆ
Radiant's top tower?
เขามีอีออนดิสครับผมไม่มีนูริฟายแล้วครับเฟมิงลาโซลากสองครับตายคู่มาเนี่ย คาเดินไปแล้วหนึ่ง GPK ตายแล้วหนึ่งมีโร่เซฟไม่ทันครับ สไลด์ออกมากดสแตมพีดวิ่งครับแล้วก็เฟมิงลาโซ่ครับลากต่อครับใส่ด้านฝั่งนี้รีเฟชเชอร์มาแล้วครับทางด้านมีโร่เข้ามาเซฟมีโร่ตายครับแล้วโคโนมาต่อตีมาดิสโก้เป็นปีครับมาดิสโก้ตายจนได้แต่สเวนยังอยู่ไปหาแบทไรเดอร์ทางด้านฝั่งมาดิสโก้ไม่มีบายครับผมต้องสู้ครับต้องออินแล้วครับทางด้านเพียวโดนสตอมโดนตีขี้ 2,000 หายไปเลยครับ เอ็กโนวาแช่นานเกินผมเจอรถเกราะครับรถกันเวทแบบรัวๆ
And over here, Radiant's top tower. About
ซื้อเกิดมา3ตัวเหงาๆไปครับทางด้านฝั่งเซนทอร์มังกี้แล้วก็ดิลัปเตอร์ทีมไว้ครับ บีบีทีม
Dire scanning friendly.
กูดาวซื้อเกิดกับมาเนี่ยเลยเช็ค
แหนมหนุนค่าไส้กรอกใส่มาม่าครับ
30 บาทอร่อยครับ อนุนค่าไส้กรอกเสียมาจัดไปครับโคโนครับ นูริไฟล้างครับอีออนดิสทิ้งได้รอบนี้ครับโคโนต่ออีกรอบครับไปเจอสเวน เจอสเวนเจอสเวนเจอสเวนวินเวเกอร์เซฟสเวนไว้ได้ซินคิวสเวนตีดูเลือดกระโดดไปกระโดดมายังมีสะท้อนมีสะท้อนมีย้ำตายดีครับกระโดดกระโดดมาโดนเหมือนเดิม ถอนมาใส่ต่อครับหายไปอีกหนึ่งกันบ้านกันอยู่สองคนจบแล้วครับนาย มันจบแล้วครับนาย มันเก็บซื้อเกิดด้วยไง เอ็กโนวาโดนตีเคอเรียครับแล้วทอนมาจากนี้เซฟตายครับ โอ้โห
Dire's
อาเพียวยืนตาลอยแล้วครับ GG ครับ แล้วเป็นทางด้านฝั่ง Xtreme Gaming ชนะไป 2-0 ครับไม่มีเกม3ครับผ่านเข้าสู่รอบชิงสายล่างครับต่อไป good luck next กันเลยทีเดียว
In that last moment. I mean, we're gonna be able to break that down in so many different <laughs> ways because there's just spells flying everywhere, refreshers abound, Aeon discs, and I mean, that's some late game Dota.
โอ้โห good luck next กันเลยทีเดียว เอา เรื่องครับ โธ่อาเพียว
That is some late game Dota. If you don't know, now you know.
เมียโร อุตส่าห์รวยเบิ้มนะ
Dota, when you get to 60 minutes, is damn good.
โอ้โหโดต้านี่มัน
An unbelievable performance from XG as they manage to secure their place here.
คาดเดาอะไรไม่ได้จริงๆครับ จนมาเห็นกับ ตา